เอา
แล้วบ่
<coughs> สบายดี
สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้สิมาหนึ่งหมากเลาะไอ้น้องพ่อแม่พี่น้อง
น้องมักลอยเฮา
มีแต่หมากเลาะไอ้พี่ เก็บมาแต่หน้าบางกอกออกไปหน้า
สบายดีเด้อ
พ่อไปเก็บ
มักลอยเฮาหลายขนาดพี่น้องที่
อืม
ป้าบ้านเฮาเอิ้นมักลอยเนาะ
อืม
อยู่พุ่นเอิ้น อิหยังบักบวบเหลี่ยม เออ บวบเหลี่ยมอยู่พุ่นอยู่ฝั่งไทยเอิ้นบวบเหลี่ยมเนาะ
อืม กับ
บ้านเฮาเอิ้นมักลอย
ผักกาด
หลายหลายพี่น้องมันเป็นอยู่หน้าบางกอกของผู้
ผักตำเม่น
นี่ผักเฮาเองในสวนเฮาเองเนาะพี่น้อง
สิปลูกเออสิหนึ่ง
แล้วก็ หมกบวบ กำลังเป็นตากินแม่บ่เอาไว้ไปใส่แกงเอาไว้เนี่ยบ่เชื่อว่าเฮา
โอ้ยยังไม่บ่อึดบ่อยาก
บ่ยังมีอยู่
อืม
ป้าพี่น้องซ้ำสิกินโอ้ยสายป่านถูสบายดีแน่ลูก
สบายดีนะลูกเอ
สบายดีป่าลุงสบายดีป่าลุง
อยิ้มนะลูกยิ้มนะสบายดี แม่ป้าลุง
อ่ะถูงามๆติลูกไผสิถูตบมือแนวนะ
ถูกงามๆเด้อลูกเด้อ ถูกงามๆลูกสบายดีงามๆแม่บ่หายได้แม่บ่หายได้สบายดีงามๆงามๆใหม่ๆ
ถูงามๆก่อนลูกถู งามๆแนวใดเฮ็ดตั้งใจเฮ็ดแน่ลูก
ยิ้มงามๆลูกยิ้มงามๆยิ้มก่อนเออ
ตั้งใจเฮ็ดดีๆลูก
เฮ็ดตาหวานเนี่ยลูกเฮ็ดตาหวาน
เฮ็ดตาหวานเบิ่ง
เฮ็ดตาหวานก่อน
เฮ็ดให้ป้าลุงเบิ่งเด้อ
เออเฮ็ดตาหวานเบิ่งลูกเฮ็ดตาหวานเออเฮ็ดดีๆลูกเฮ็ดดีๆเออสบายด
ตั้งใจเฮ็ดดีๆลูกตั้งใจเฮ็ดดีๆ แล้วก็ตาหวาน
ี เฮ็ดตาหวานเบิ่งลูก
เฮ็ดตาหวานลูกคนเก่ง
แม่บ่หักเด้อ เฮ็ดตาหวานเบิ่ง เฮ็ด
เดี๋ยวขึ้นไปให้ป้าลุงเบิ่งติลูก
เดี๋ยวขึ้น ยิ้ม ยิ้ม
ยิ้ม ยิ้มส่งไปซื่อๆ
เฮ็ดเสือเนี่ยลูก เฮ็ดเสือ
เฮ็ดเสือดีๆ
โอ้ย หอมแม่ใหญ่เบิ่งลูก
เฮ็ดเสือแง่
เฮ็ดเสือแง่เฮ็ดตาหวาน
เฮ็ดแง่
เอ้
เออ
ย
เอิ้นแม่ใหญ่เบิ่งเอิ้นใหญ่เบิ่ง
เอิ้นแม่ใหญ่
ใหญ่
เอิ้นเบิ่งลูก
เอิ้นเบิ่ง
เอิ้นแม่ใหญ่ก่อน
เอิ้นแห้งๆ
เอิ้นแห้งๆ
ใหญ่ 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 เอิ้นแม่เบิ่ง แม่
เอิ้นแม่เบิ่ง
แม่
เอิ้นแม่
แม่ หยังหยังหยังอยู่หั่นแหละจักเว้าอีหยัง
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
หยังหยังหยัง
เอิ้นแม่เบิ่งลูก เอิ้นแม่ก่อนเอิ้นแม่น้อยก่อน แม่น้อยแม่น้อยเอิ้นเบิ่ง แม่น้อย โอ้
สีเหลืองเออ พี่น้องเอาเหลี่ยมมันออกก่อนเนาะ จริงหา FC บอกว่าเอาไปพัดนะแซ่บเนาะพี่น้อง
อืม
นี่ค่ะ เหยื่อซ้ำหน่อยให้นะ ไปพัดนะแซ่บแซ่บได้นี่ พัดบกพับพัดบกลอย พัดใส่ไข่ใส่หมู ใส่ หยังก็ได้
เออบ่ คือบ่เอาไปผัดใส่หมูนะใบผัดใส่หมู
โอ้มันยังมีหลายอยู่หนึ่งกินนี่แหละ เอาเฮาสิหนึ่งกินเนาะพี่น้อง หนึ่งกินก็แจ่วอันนั้น แจ่วหมักเล่น
เดี๋ยวมักเล่น
มันก็สิคือหมกบวบนี่เฮาหนึ่งเนาะ
อืม
น้อง ปอกแล้วได้เนาะดี
อืม
ตัวนี้เฮาสิเอาไว้ พัดกินพัดใส่ไข่ใส่หมูใส่หยังก็ได้เนาะ ไป ปอกแล้วแล้วเฮาสิอันนี้ หนึ่ง เอาไปหนึ่งกินกับอันนั้น แจ่วหมักเล่นพี่น้องเฮ็ดแจ่วหมักเล่นให้พี่น้องเบิ่ง สายป่าน เอาบ่ สายป่านถูสบายดีหรอบ่ลูก เอาบ่ ดื้อดื้อสายป่านนะ
สบายดีแน่ลูกสบายดีแน่ อ๋ออ่ะสบายดีลูกสบายดีสบายดี
ทุบตีนนี่เด้ตัวนี้ปลา เฮาอุ่นปลาปลานิลน้องเฮ็ดบางคืนนี่ ตัวนี้เป็นพริก
เอาเห็ดนั่นน่ะเอาไก่ตัวนั้นมาเลย
เดี๋ยวสิตำแจ่วหมักเด่น แจ่วหมักเด่นก็มีหัวเทียมหัวหอม หมักพริกอันนี้พี่น้องพริกหยวกกับอันนี้
จะอยากแห้ง อยากแห้งบ่
เนี่ยผักข้างในเฮาสินึ่งผักก่อนพี่น้อง
อันใหญ่ใหญ่ใหญ่ ไปไปไป
อิหยังลูก อิหยังฮะ
ยังลูก เอ้ยโอ้ยอ่อนจ้อนมักร้อยอ่อนจ้องมักบวบอ่อนท้องมักบวบอ่อนท้องมักร้อยจะอยากบ่นี่กินหนึ่งปลานี่เป็นหยังปลานี่
เออหนึ่งปลาหั่นแหละ หนึ่งปลานะให้มันกิน แฮะแฮะแฮะ เอา มาหนึ่งปลาไปกินเด้อลูกเด้อ
มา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  ให้แม่สิปอกมา
ข้าวหุงก็มีฮะ
ตัว
พี่น้อง เต็มขวด เครื่องขวดเลย ขวด ตัวนี้เอาไว้ใส่ที่รังพี่น้อง นี่ ตำแจ่วบ่เต้นก่อนพี่น้อง เห็นอยู่เด้
เงินอยู่บ่ เอามาสิใส่
บ่ป่อนเขาอีปาน เนอะ นี่พี่น้อง แจ่วบ่เต้นก็บ่ยากหรอก ง่ายพริกแห้งก่อนพี่น้องพริกป่น นี่บักพริกเขาเนาะ บักพริกอันนี้มันสิมีความหวาน ใส่ไปแล้วมันสิแซ่บ เล่นเอาลงเลย ผักเทียม ผักเทียมจี้แล้วเนาะพี่น้อง ผักเทียมย่างนั่นแหละ ลงเลย มันจั่งสิหอม แล้วก็หอมแดง สิได้ยินอยู่บ่เด้ ใส่แป้งนัวบาดนี้ ตำเลยพี่น้อง
บ่กินจ้ะ อยู่ใส่ขัวไข่
อยู่ตู้หั้นนะ บ่ทันได้อุ่น ใส่ปลาแดกพี่น้อง ปลาแดกลงเลย ปลาแดกบ่ต้องใส่หลายเนาะ แล้วก็ใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลามันสิแซ่บกว่าได้ตำอันนี้ ตำแจ่วบักเล่น น้องเอ้ย แต่แซ่บขนาด นี่เบิ่ง แซ่บพี่น้อง
เอาไปกินให้ปลา โอ้หมักแบบนี้เขาจะเอาไปกะ
พอแหละ
มึงสิเอาไปกะ
แซ่บแล้ว
เกลือ
แล้วเด้อพี่น้อง มีหนังนับเนาะ
อีนาง
ผักข้าวซิกใส่รถแม่ นี่ผัก ซิกใส่รถนะซิกใส่จาน
แม่ไป
ป้าพี่น้อง แบ่งไปให้สาวจอยเนี่ยเนาะ เพื่อนปีใหม่
โอ้
นี่พี่น้องมีอันนี้นำ หน่อไม้ต้ม
หน่อไม้ตุก
สาวจอยเราเอามาให้เนาะ เมื่อวานนี้เราไปหาหน่อไม้ได้บักหลาย ก็ได้จนต้ม ปะ ออกไปกิน
มา
น้อง มักลอย
เอาเนี่ยคุกเขา
เอา ครับ
มาสิมาสิไหนหมักดอยบ่คือหมักบัวมันแข็งผิดบ่ามึง
จะลองที่มันเสียเป็นเสีย
อืม
เนาะ แซ่บก็บวบอีกขันติ มาเด้อพี่น้องเด้อ
ได้ นะพี่น้อง้
โอ
มาเด้อมาเด้อ
อาหารแซ่บมื้อนี้พี่น้อง
หมักร้อย
มักลอย
มันเขากับแก้ว
เป็นครั้งแรกได้นี่ที่เราหนึ่งกินเนาะ บ่เคยได้บักลอยหลายปานนี้จักเทื่อ แจ่วบ่เป็นพี่น้อง
ของเฮา ปัจจุบันมันบ่เป็นดอก นั่นดอกมันแดง
อยู่หันดอกได้หลาย
เป็นนะ
บ่ เลย
ต้องดอกเครื่องหมาก มันเป็นน้ำถือคุณไพ่ประจำเนาะ
ดิน ดิน ดินคนไทย
อืม
แค่บานมันอย่างเดียว ดีนังพี่น้อง
น้อย
อากาศ
คนกระตุกว่าปี
กินปลา ปลาเตา เป็นหมูปลากำหยาบ
นะ
เอาจริง
ใช่พวกกินถึงกินไข่
ก็ใช่อย่างนี้ค่ะ
มาขึ้นมากิน แม่มันขึ้นมาบ่
อืมอืม ให้เอามันยก
แค่ปลา
ข้างหน้านะครับ
มาแม่เอาขึ้นมา
ปลอดสารพิษแล้วบริใส่ ธรรมชาติ
มันเห็นหนัง
มาลูกมา
เออพัก
โอ้สายป่านมากคือยังนี่พัก แต่ว่ามันค่าข้อได้ตัวนี้พี่มอน เอ้า
บวบ โดนแล้วมันเย็น
บัวมันยังหอน
บ๊ายบายป่าลุงนะลูก ก็สิจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วพี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งจนจบคลิปเด้อ
ขอบใจหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเอาขอบใจนะเด้อ
น้องบ่ทันได้ลูก บ๊ายบาย
บ๊ายบา
แน่
เจอกันคลิป
ย
ไปบนตีอ่ะบนแม่
หน้าบ๊ายบาย
ครับ มันสีเจียหนาพ่อ